รู้หรือไม่ ใครๆ ก็อยากมากินทุเรียนที่อุตรดิตถ์
โอ้ยทุเรียนอร่อยมาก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 
หนูรักทุเรียน รักอุตรดิตถ์ และรักราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
ทุเรียนหลงหลิน หมอนทองลับแลอุตรดิตถ์เป็นผลไม้ขึ้นชื่อ ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในปีที่ผ่านมากว่า 5,000 ล้านบาท และส่งออกไปยังประเทศจีนกว่าพันล้านบาท มาเพิ่มพลังทุเรียนลับแลอุตรดิตถ์ให้เป็นไทย Soft Power จนใครๆทั่วโลกต้องอยากลิ้มรส จังหวัดอุตรดิตถ์เมืองงามสามวัฒนธรรม มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะ ทั้งภาษา ศิลปะ หัตถกรรม อาหาร ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และธรรมชาติที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น สามารถยกระดับให้เกิดการขับเคลื่อน Local Soft Power สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างงานสร้างรายได้ ในปี 2566 กลุ่มสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งอาหาร ผ้า ของใช้ สมุนไพร สร้างรายได้กับผู้ประกอบการ และเกิดมูลค่าทางการตลาดกว่า 2,000 ล้านบาท อาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อ ข้าวพันผัก ข้าวแคบ ขนมเทียนเสวย ทุเรียนหลงหลิน พันธุ์พื้นถิ่นลับแล เม็ดมะม่วงหิมพานต์ท่าปลา สับปะรดห้วยมุ่น และลางสาด ส่งขายทั่วไทย ใครมาต้องได้ชิม แฟชั่น ผ้าทอพื้นเมืองสามวัฒนธรรม ต่อยอดสู่แฟชั่นผ้าไทย ใส่ได้ทุกเพศ ทุกที่ ให้ทุกวันกลายเป็นรันเวย์ ศิลปะการต่อสู้และกีฬา มวยพระยาพิชัย หรือมวยท่าเสา หนึ่งในสี่แม่ไม้มวยไทยโบราณ สืบสานศิลปะการต่อสู้ของพระยาพิชัยดาบหัก นำสู่เวทีมวยไทยในระดับชาติและนานาชาติ งานเทศกาล หลังวิกฤตโควิด-19 เมืองอุตรดิตถ์กลับมาคึกคักอีกครั้ง อยากชวนมาชมพิธีเผาศพพระพุทธเจ้า หนึ่งเดียวในโลก ในงานอัฐมีบูชา ประเพณีไหลแพไฟ และงานเทศกาลประจำปีท้องถิ่นอื่นๆ เรามีถนนคนเดิน ศูนย์รวมอาหารศิลปะการแสดง งานสร้างสรรค์ที่จัดตลอดทั้งปี ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่าแสนคน มีผู้ประกอบการเข้าร่วมเฉลี่ยกว่า 300 ราย สร้างรายได้ต่อปี เป็นมูลค่าทางการตลาดกว่า 2 ล้านบาท การสนับสนุนเพื่อยกระดับศักยภาพ Local Soft Power จากต้นทุนทางวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์จึงเห็นโอกาสในการร่วมสร้างนิเวศวัฒนธรรม ที่พื้นที่ยกระดับ Local Soft Power สู่การสร้างเศรษฐกิจฐานวัฒนธรรม สอดคล้องกับนโยบาย Quick Win ด้าน Soft Power ของรัฐบาล จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน จึงได้ทำข้อเสนอแบบมีส่วนร่วม เพื่อขอรับการสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะ Soft Power ระดับท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับคุณค่าผู้ประกอบการ Local Soft Power สู่ระดับชาติและนานาชาติ